And our gold is not enough.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรารายการ
สวัสดีครับ
Easy Photo
ถ่ายรูปง่ายๆสไตล์พวกเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักกับการตั้งค่าเบื้องต้นเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับ
ก่อนที่เราจะมาถ่ายภาพในวันนี้นะครับ สำหรับกล้องนะครับก็มีอยู่หลายโหมดนะครับ แต่วันนี้เราจะมาใช้โหมด M นะครับ ซึ่งโหมด M ก็มีหลักๆอย่างนี้ครับ
ค่าหลักๆนะครับในโหมด M ที่เราต้องรู้เลยก็คือค่า Speed Shutter ค่า F stop ค่า ISO นะครับ ค่า Speed Shutter คืออะไร ค่า Speed Shutter มันจะมีผลทำให้ภาพของเราสั่นหรือเบลอ เวลาเราถ่ายออกมา ยิ่งค่า Speed Shutter ของเราสูง เราจะยิ่งหยุดภาพ หยุดวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ ส่วนค่า F stop นะครับ ค่า F stop คือความชัดลึกชัดตื้นของภาพ มันจะมีผลเวลาเราถ่ายหน้าชัดหลังเบลออย่างเงี้ย ค่า F ยิ่งน้อยยิ่งทำให้ภาพข้างหลังมันเบลอ ส่วนค่า ISO นะครับ หรือค่า ISO ยิ่ง เยอะ ยิ่งทำให้ภาพของเราสว่าง แต่มันจะไปมีผลในภาพทำให้เกิดน้อยในภาพได้นะครับ เราต้องระวังในส่วนนี้
สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญมาร่วมรายการของเรานะครับผม
ขอเชิญพี่ขวัญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อขวัญนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปถ่ายกันเลยนะครับ ไปกันเลย
I feel your world is so damn proud, and your words are so damn loud. And I can't stay here in silence, 'cause my pain grows way too giant. Your electric heart shakes me out of love. I don't wanna feel like this. I'm alone, burning here like this. Your electric heart, like this, like this, like this.
ครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในช่วง ที่เราจะนำรูปมาแต่งกันนะครับ ก่อนแรกเราก็มาเปิดโปรแกรม Lightroom กันก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ไปถ่ายเล่นกับพี่มาครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจ พอเราเข้ามาแล้วครับ ให้มาที่ Library แล้วก็มากดตรงนี้ครับ Import เราเอาไว้ที่ Desktop แล้วก็ วิดีโอ ครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนำภาพเข้ามานะครับ หรือ Import รูปเข้ามาในโปรแกรม Lightroom ครับผม หลังจากที่เรา Import เข้ามาแล้ว สังเกตได้ว่าจะไม่มีเครื่องมืออะไรให้เราตกแต่งภาพนะครับ เราต้องมากดที่ Develop ก่อนนะครับ ถ้ากดที่ Develop เราจะสามารถเห็นเครื่องมือต่างๆ และสามารถแต่งภาพได้ครับสำหรับมือใหม่นะครับ ความรู้เบื้องต้นก็จะมาผมก็จะมาบอกเครื่องมือต่างๆก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่สามารถขอบภาพได้ครับ สมมติเราอยากได้ แค่ใบหน้า มันก็จะ ขอบเอาเฉพาะส่วนที่เรา มันจะขอบเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ โอเค เครื่องมือต่อไปนะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับ ใช้ ลบส่วนที่เราไม่ต้องการครับ อย่างเช่น จุดด่างดำตรงนี้ครับ หรือรอยสิวของนางแบบของเรานะครับ เราก็สามารถคลิก มันจะทำงานด้วยการไปเอาส่วนที่อยู่ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง มาแทนที่ นี่ครับ พอเราคลิก ที่รอยสิวแล้วเราก็จะลากตัวนี้ไป ตามที่เราต้องการได้ครับ นี่ครับ โอเคครับ ตัวนี้ผมก็ไม่เคยใช้ครับ ขอไม่อธิบายก็แล้วกันครับ มาตัวนี้เลยครับ เครื่องมือนี้ใช้สำหรับ ดึงแสงที่มันไม่เท่ากันให้มัน อย่างเช่นส่วนนี้มืดกว่า อันนี้สว่างกว่า เราก็ดึง อย่างนี้ครับ ให้มัน ภาพมันสว่างเท่าๆกันได้ครับ หรือจะช่วยให้เรา แต่งภาพให้ได้ สวยขึ้นสบายตาขึ้น รูปจะได้เคลียร์ๆใสๆครับ ลบไปก่อน แล้วก็เครื่องมือต่อมาครับ เครื่องมือนี้ก็คล้ายๆกันครับ แต่จะเป็นวงกลมนี่ครับ อย่างเช่นหน้านางแบบมืดเกินไป หรือ เราอยากได้ให้ตรงไหนสว่าง แล้วก็ไปวงกลมตรงนั้นนะครับ ต่อมาเป็นเครื่องมือบัตรครับ adjustment brush อันนี้ก็ใช้งานก็ไม่ต่างกันมากครับ อย่างเช่นเราอยากบัตรตรงนี้ให้มัน ขาวหรือเนียนหรือสว่างขึ้นนี่ครับอย่างนี้อย่างนี้ ประมาณนี้ครับ โอเคครับลบไปก่อน เรามาเข้าสู่ การแต่งรูปแบบเบสิกเลยขั้นพื้นฐานก็ได้ครับ หลักๆก็จะมีนี่ครับ white balance ถ้าเราดึงมาทางฟ้ามันจะทำให้รูปของเราติดฟ้าทั้งภาพเลยนะครับ ถ้าเราดึงไปเหลืองรูปของเราก็จะติดเหลืองทั้งภาพครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับ white balance เหมือนกัน ดึงมาเขียวภาพเราก็เขียวเหมือนทั้งภาพครับ ถ้าดึงไปชมพูภาพเราก็ชมพูทั้งภาพครับ อันนี้ก็อย่าเพิ่งยุ่งก็ได้ครับ อันนี้คือ exposure ครับ สามารถปรับให้ภาพมืดหรือสว่างได้ครับ ถ้าเราดึงมาทางซ้ายหรือตัวเลขติดลบนะครับ ติดลบ 2.00 อย่างนี้ ติดลบ 3 ภาพก็จะมืดลงเรื่อยๆครับ ถ้าเราดึงมาทางขวาหรือตัวเลข มีเครื่องหมายบวก ภาพก็จะสว่างขึ้นครับ คือสว่างทั้งภาพเลย ภาพนี้ผมจะดึงขึ้นแค่ 0.20 ครับ หรือ 30 ก็ได้ครับ ต่อมาเป็น contrast ครับ contrast จะทำให้ภาพของเรามีมิติมากขึ้นครับ ถ้าเราดึงมาฝั่งนี้สังเกตได้ว่าภาพเราจะฟุ้งๆ หรือสังเกตตรงผมก็ได้ครับถ้าเราดึงขึ้นผมก็จะเข้มขึ้น หรือส่วนใดที่มันมืดมันก็จะเข้มขึ้นครับ ส่วนภาพนี้ผมก็จะ ลด contrast ลงสัก 20 โอเคครับ ต่อมาเป็นไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ก็คือ ถ้าเราถ่ายภาพมามีตรงไหนที่สว่างหรือแสงมันเกินนะครับ สังเกตได้ว่าตรงเสื้อใช่ไหมครับ ถ้าไฮไลท์มันมากเสื้อมันก็จะสว่าง บางทีก็ติดผิวบ้าง ติดเสื้อบ้าง ถ้าเรา ดึงไฮไลท์ขึ้นมากเกินไปเสื้อผ้าหรือวัตถุที่เป็นสีขาวนะครับ มันก็จะเด่นกว่า แบบของเรามากเกินไป แล้วก็ลดลงนิดนึงครับ ส่วนภาพนี้ผมจะลดลงสัก 60% ครับผมหรือลบ 60 นะครับ ต่อมาเป็น Shadow ครับ Shadow คือส่วนตรงไหนที่มันมืดๆนะครับ ตรงไหนที่มันมืดๆ ถ้าเราดึงขึ้นมันก็จะเอาส่วนมืดเนี่ย ส่วนมืดตรงนี้นะครับ หรือตรงไหนที่มันมืด ถ้าเราดึงขึ้นมันก็จะสว่างครับ ดึงมาทางซ้ายก็มืด จะไม่มืดทั้งภาพเหมือน Exposure ครับ ถ้า Exposure จะเป็นการปรับแสงทั้งภาพ แต่ Shadow จะเป็นการปรับแสงแค่ส่วนที่มันมืดครับสำหรับภาพนี้ผมก็จะดึงขึ้นนิดนึงครับสัก 20 ต่อมาเป็น white ครับ white ก็คล้ายๆกันกับไอ้เจ้าตัวไฮไลท์ครับ แต่ white มันจะติดผิวคนด้วยครับ สังเกตตรงนี้หรือเสื้อ หรือตรงไหนที่มันมีแสงขาวๆนะครับ เราดึงขึ้นมันก็จะสว่างครับ ดึงลงก็มืด เหมือนเดิมสำหรับภาพนี้ผมก็ดึงขึ้น นิดนึงครับ 15 นะ เรามาดู before after ครับ สังเกตว่าภาพ before เราจะ contrast จัด หรือผมดำเกินไปครับ ภาพเข้มเกินไป ต่อมาเป็น black ครับ ก็จะคล้ายๆกันกับ shadow ครับ แต่มีความไม่เหมือนกันอยู่นิดนึงครับ สำหรับภาพนี้ผมก็จะลดลงสัก 5 ครับ ถึง 20 ต่อมาเป็น texture ครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับปรับผิวของแบบครับ สังเกตได้ว่า ผิวแบบจะยังไม่ค่อยเนียนนะครับ ถ้าเราปรับ texture ขึ้นปุ๊บสังเกตได้ว่าผิวแบบจะเป็นหยาบๆ มีรอยอะไรชัดขึ้นครับ แต่ถ้าเราปรับ texture ลงมาเห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าผิวแบบนี้จะเนียนใส เนียนใสแล้วก็ไม่ค่อยมีรอยอะไรมากครับ ประมาณนี้ครับ texture นี้จะทำให้ผิวของแบบเนียนนะครับ ต่อมาเป็น Clarity ครับ Clarity เป็นเครื่องมือที่ทำให้ภาพทั้งภาพเลยนะครับ ทั้งภาพเลยจะเบลอหรือจะชัดก็อยู่ที่ Clarity ครับ ดึงมากเกินไปเนี่ยก็จะไม่สวยครับ ภาพจะดูแข็งๆทำให้ contrast มันจัดขึ้นครับ ส่วนภาพนี้ผมจะดึง Clarity ลงสัก 2 ครับ ลด texture ลงมานิดนึงครับ อยู่ที่ 30 โอเคครับ อันนี้คือการแต่งภาพให้ดูใสขึ้นครับ สังเกตว่าสีอะไรจะไม่เปลี่ยนนะครับ เป็นการแต่งภาพเบื้องต้นครับ ต่อมาเป็น white balance ครับ white balance จะทำให้สีเข้มขึ้นทั้งภาพเลยนะครับ ถ้าเราดึงมากสีก็เข้มมากครับ แต่ถ้าเราลดลงก็จะกลายเป็นภาพขาวดำขาวดำเลยครับ ส่วนภาพนี้ผมจะดึงขึ้นสัก 10 ข้างล่างก็คล้ายๆกันครับ เป็น saturation saturation นี้จะ ดึงความเข้มของผิวแบบครับ ผิวแบบและ เป็น background ข้างหลังครับ ใบไม้อะไรอย่างนี้ ภาพนี้ผมก็จะดึงขึ้นนิดนึงเพิ่ม white balance อีกครับ ต่อมาเป็น curve ครับ curve จะใช้ยากนิดนึงครับ เราก็ข้ามไปก่อนสำหรับมือใหม่ก็ยังไม่ต้องยุ่งก็ได้ครับ แต่ EP ต่อไปผมจะมาเจาะลึกลงกว่านี้ครับ จะมาสอนทำ curve ทำโทนสี อันนี้ก็มาเป็นการปรับสีของ รูปของเราครับ หรือ color อันนี้เป็นสีแดงครับ red ถ้าเราดึงลง saturation นี้คือเป็นความเข้มนะครับ ความเข้มของสี ถ้าเราดึงลงปากก็จะซีด หรือตรงไหนที่เป็นสีแดงนะครับ มันจะติดเฉพาะสีแดง ข้างบนก็สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ ดึงมาฝั่งนี้ก็เป็นชมพู ดึงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นออกส้มๆนิดนึงภาพนี้ผมอยากให้ สีของปากนางแบบนะ เข้มขึ้นนิดนึงครับ ผมก็ดึง saturation ขึ้น ข้างล่าง saturation คือ luminance ครับ luminance คือจะทำให้ส่วนสีที่เราปรับนะครับ สมมุติอันนี้ไม่สมมุติแหละ อันนี้สีแดงครับ สีแดงถ้าเราดึงขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น หรือตรงไหนที่เป็นสีแดงก็จะสว่างขึ้นครับ ถ้าเราลดลงก็จะเข้ม สีมันก็จะเข้มหรือมืดลงนะครับ ผมอยากให้เข้มขึ้นนิดนึง ต่อมาก็เป็น orange ครับ สีส้ม สีส้ม นี้จะติดผิว โดยตรงเลยครับ จะติดผิวของคนหรือแบบโดยตรงเลยครับ ถ้าเราดึงลงสังเกตได้ว่า ผิวของแบบ จะซีดหรือเป็นสีออกโทนขาวดำไปเลยครับ แต่สีแดงจะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนครับ เพราะมันลดเฉพาะสีส้ม อย่างภาพนี้ผมอยากให้ผิวนางแบบใสๆ ผมก็ลด saturation ลงสัก 20 ครับ แล้วก็ดึง luminance ขึ้นครับ ผิวแบบจะสว่างขึ้นครับต่อมาเป็น yellow ครับ yellow เป็นสีเหลือง สีเหลืองที่อยู่ตามใบไม้หรือผม หรือทั่วๆภาพนะครับ ถ้าเราถ่ายแสงเย็นอย่างนี้ แสงเย็นหรือ ถ่ายตอนเช้า มันก็คล้ายๆกันครับ มันจะมีสีเหลืองเยอะทั้งตอนเช้าทั้งตอนเย็นเลยครับ อย่างเราลดสีเหลืองลง สังเกตได้ว่าข้างหลังนะครับ ข้างหลังใบไม้ที่มันติดสีเหลืองนะครับ มันก็จะซีด ตอนนี้คอมเริ่มช้าแล้วครับ คอมสเปคไม่แรงก็อย่างนี้แหละครับ ทำโทนเราก็จะมาทำตรงนี้นะครับ อยากได้โทนไหน แต่ภาพนี้เราจะทำเบื้องต้นครับ ทำให้ภาพมันสว่างหรือ ใสขึ้นกว่าเดิมครับผม สีเหลืองมันเด่นกันไปแล้วก็ลดลงครับ ต่อมาเป็นกรีนครับ สีเขียว สีเขียวก็จะติดใบไม้ครับ คราวนี้ อยากได้ใบไม้ ประมาณนี้ครับ ไม่เข้มจนเกินไป จะให้แบบเด่นกว่าครับ ไอ้สีนี้ก็ไม่ค่อยติดครับ ต่อมาเป็น blue ครับ blue หรือสีฟ้า มันก็จะติดเสื้อหรืออะไร หรือสีขาว สีขาวจะติดสีฟ้าได้ง่ายกว่าสีอื่นครับ ถ้าเราเชื่อมดอกฟ้านิดนึงแล้วก็ดึงขึ้น ผมจะลดลง ภาพนี้ผมจะลดลง เสื้อมันเป็นสีขาว ภาพนี้ไม่มีสีชมพูสีม่วงแล้วก็ไม่ปรับก็ได้ครับ หรือถ้าอยากดึงเล่นดู ก็จะประมาณนี้ครับ การแต่งรูปเบื้องต้นครับผม EP ต่อไปเราจะไปถ่ายใครหรือถ่ายที่ไหน และจะมาสอนทำโทนอะไรบ้าง รอชม EP ต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ